ชื่อสุทธิรัตน์ ศุภปริญญาค่ะ เป็นศิลปินทัศนศิลป์ค่ะ เป็นงานที่สนใจเกี่ยวกับ แสงมลภาวะทางแสงอะไรเงี้ย เป็นเรื่องที่สนใจมาสักพักหนึ่งแล้ว แต่ว่าไม่ยังไม่เคยผลิตออกมาเป็นงานศิลปะ ก็เลยใช้โอกาสนี้สร้างงานศิลปะเกี่ยวกับ มลภาวะทางแสง โดยใช้ เมืองจังหวัดเชียงใหม่เป็นเหมือนกับเป็นเคสอะไรเงี้ยค่ะ ก็จะโฟกัสไปที่เมืองเชียงใหม่ แล้วก็นอกเมืองเชียงใหม่ทั้งทั้งเหนือและใต้อะไรเงี้ยค่ะ ในชีวิตประจำวันก็จะเป็นคน concern เรื่องแสงในชีวิตประจำวันอะไรเงี้ย ซึ่งแบบ เราจะใช้แบบโคมไฟที่มันไม่ ไม่มีความพร่า มีตัวที่มันมีโคมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ แล้วก็ศึกษาเรื่องเรื่องแบบนี้มาสักพักหนึ่ง แล้วก็เห็นว่ามีบางประเทศที่แบบ โดยเฉพาะคนชอบดูดาวอ่ะ พี่ก็เป็นคนชอบดูดาวเหมือนกัน คือเขาจะมีความ มีความกังวลใจเกี่ยวกับว่าเอ้ย บรรยากาศที่มันมีความพร่าของแสงในอากาศอ่ะ มันทำให้ ความมืดของท้องฟ้าในตอนกลางคืนมัน มันไม่มืดสนิทพอที่จะเห็นดวงดาวได้อะไรเงี้ย แล้วก็มันก็เลยมีคนที่สนใจเรื่องอื่นๆที่เกี่ยวข้องพูดถึงการมีผลกระทบกับนกหรือกับสัตว์เล็กๆ หรือจริงๆเราแม้กระทั่งมนุษย์ด้วยอะไรเงี้ย ซึ่งจะต้อง เวลาที่เราอยู่ในบรรยากาศที่ตอนกลางคืนที่มีแสง พร่าหรือสว่างมากๆอะไรเงี้ย เราก็จะมีความเหนื่อยกับกับตาเราที่ต้องเบิกตาไว้ตลอดเวลาอะไรประมาณนี้ค่ะ อาจจะเป็นเหมือนกับการ awareness ไปก่อนเงี้ย เหมือนกับว่าเฮ้ยถ้าเกิด มีคน เอ่อพูดเรื่องนี้แล้วเขาฉุกคิดเรื่องนี้ขึ้นมาแล้วแล้วแบบเขาอาจจะเวลาไปไปเจอสภาวะอะไรบางอย่างแบบนี้เขาอาจจะแบบเอามาคิดอะไรอย่างเงี้ย แล้ว บางเรื่องที่เราแบบคุยกันหรือ กังวลห่วงใยกับสิ่งแวดล้อมอ่ะ มันมันพูดอย่างเดียวไม่ได้อ่ะ มันต้องมีประสบการณ์หรือว่ามันต้องมีการภาษาอื่นที่เป็นภาษาภาพหรือภาษาเสียงหรือแม้กระทั่งความรู้สึกอะไรบางอย่างที่ เกิดขึ้นความรู้สึกที่เหมือนกับทำให้เราสะเทือนใจหรือทำให้เราเกิด การฉุกคิดอะไรบางอย่าง ซึ่งเราว่าศิลปะทำหน้าที่ประเภทประเภทนี้ได้อะไรเงี้ย อืม แล้ว แล้วเราคิดว่ามันเป็นสิ่งแรกด้วยซ้ำที่แบบจะทำให้คนเปลี่ยนอ่ะ คือเปลี่ยนความคิดก่อน เปลี่ยนด้วยความรู้สึกอะไรบางอย่างก่อน แล้ว แล้วมันถึงค่อย develop ไปเป็นการเปลี่ยน ทางกายภาพ ขึ้นอะไรประมาณนี้ เราก็คิดว่ามันมีผลนะ อืม